สำหรับวันนี้นะครับผม สโลแกนน้องนะครับดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วก่อนเช่าหาบูชาน้องนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะครับผม รายการแรกนะครับผมจะเป็นหลวงปู่ดูนะครับผม หลวงปู่ดูวัดสแกนะครับหลวงปู่ดูวัดสแกรายการที่1นะครับพี่ๆนี่นะ สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับพี่ๆช่องทางการติดต่อจะอยู่ที่เบอร์โทรนะครับผมขึ้นโทรและไลน์ในเบอร์เดียวกันเลยนะครับสำหรับพี่ๆที่อยากเข้ามาแล้วอยากขอรูปเพิ่มเติมนะครับผม ไม่เช่าหาบูชากันไม่เป็นไรนะครับผมดูให้ถูกใจก่อนนะครับแล้วค่อยเช่าหาบูชานะครับผม ไปกันที่รายการต่อไปรายการที่2นะครับพี่ๆรายการที่2นะครับผม โอ้แป๊บนึง เอียงซะละโดนกล้อง รายการที่2นะครับผมจะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อจาดนะครับผม เป็นด้านหลังเป็นปิดตานะ ด้านหลังเป็นปิดตานะครับพี่ๆรายการที่2นะครับ เดี๋ยวน้องไปไวนิดนึงนะครับผมไปไวนิดนึงเนาะ ต่อไปรายการที่3นะครับผมรายการที่3จะเป็นหลวงพ่อทบนะครับหลวงพ่อทบด้านหลังเป็นยัน5นะครับผมด้านหลังเป็นยัน5นะครับ ออกวัดจันนิมิตรนะครับผมเพชรบูรณ์นะครับผม นี่นะรายการที่3นะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่4ครับพี่ๆรายการที่4จะเป็นหลวงพ่อแดงนะครับผมหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับผม นี่นะ นี่นะรายการที่4นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่5นะครับพี่ๆรายการที่5นี่นะ รายการที่5นะครับผมเป็นพระอาจารย์นำนะครับผมพระอาจารย์นำนะครับผม นี่นะ วัดดอนสารานะครับผม นี่ โอเค รายการที่5นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่6นะครับพี่ๆรายการที่6จะเป็นพระ อาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผม นี่นะครับรายการ ที่6นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่7นะครับพี่ๆรายการที่7นะครับ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อ น้องไม่แน่ใจนะอันนี้จะเป็นเหรียญหลวง รายการที่7จะเป็นหลวงพ่อแก้วนะ หลวงพ่อแก้วนะครับผมผิดพลาดประการใดน้องขอโทษตรงนี้เลยนะครับผม รายการที่7นะครับพี่ๆ แล้วไปกันต่อที่รายการที่8ครับพี่ๆรายการที่8นะ รายการที่8นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมด้านหลังจะเป็นไข่ปลารอบเหรียญนะพี่ๆนะ นี่นะครับเหรียญหลวงปู่สุขนะครับ รายการที่8นะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่9นะครับผมรายการที่9นะ จะเป็นหลวง ปู่เฒ่าวัดสามไถนะครับผม นี่โอเคนี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับพี่ๆนะรายการที่9นะครับเหรียญอาจจะมีสึกบ้างนะครับผมรายการละ300บาทมีค่าจัดส่ง50บาท3องค์ส่งฟรีนะครับพี่ๆดูให้ชอบดูให้ใช่ก่อนเช่าหาบูชาน้องเลยนะครับผมต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับผมเหรียญปู่ไข่นะ นี่นะครับ นี่เหรียญหลวงปู่ไข่นะครับผม รายการที่10นะครับไปกันต่อที่รายการที่11ครับพี่ๆรายการที่11จะเป็นหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับผมวัดสวนขันนะครับผมวัดสวนขันนะ นี่ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะครับรายการที่11เลย รายการที่12นะครับผมต่อไปรายการที่12นะครับผมจะเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมนะ นี่นะรายการที่12ครับพี่ๆแล้วไปกันต่อที่รายการที่13นะครับผม นี่นะเหรียญหลวงพ่อ มงคลบพิตรนะครับผมศรีอยุธยานะครับผมด้านหลังเป็นยัน แบบนี้นะโอเคนะครับมีให้อ่านน้องอ่านให้นะดูให้ชอบดูให้ใช่ก่อนเช่าหาบูชานะครับผมรายการที่13นะครับผม เราไปกันต่อที่รายการที่14นะครับผมรายการที่14นะครับผม จะเป็น เหรียญเจ้าคุณนอด้านหลังเป็น เต่านะครับผมรายการที่14เนาะ เหรียญเจ้าคุณนอนะ นี่นะครับรายการที่14นะครับผม ไปต่อที่รายการที่15นะครับผม รายการที่15นะ จะเป็นเหรียญ อันนี้น้องไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมไม่ทราบนะเพราะว่าสึกหมดละน้องก็เหมามาแบบนี้นะครับผม รายการที่15นะครับผมพี่ๆดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วค่อยเช่าหาบูชาน้องนะครับผม น้องซื้อมาเยอะนะครับผมเอามาจัด300 บาทบ้าง200 บาทบ้างแต่วันนี้300 บาทเหมือนเดิมนะครับผมมีค่าจัดส่ง50 บาทนะครับผมวันนี้จะเป็นรายการที่15นะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่16นะครับผม รายการที่16นะ นี่นะ จะเป็นเหรียญ หลวงพ่ออะไรเนี่ย วัดนกกระจาบเหรอพี่ หลวงพ่อวัดที่อยู่วัดนกกระจาบนะครับผมแต่น้องไม่ทราบนะว่าที่ไหนเพราะเหรียญสึกเนาะน่าจะมีชื่ออยู่ใต้นี้แต่ว่าน้องไม่เห็นชื่อละแต่เห็นชื่อวัดอยู่นะครับผมวัดนกกระจาบนะครับผม นี่นะรายการที่16นะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่17ครับพี่ๆรายการที่17จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับผม นี่นะโอเค ฝากพี่ๆดูให้ชอบดูให้ใช่ก่อนนะครับผมก่อนตัดสินใจเช่าหาบูชากันนะครับผมก่อนตัดสินใจเช่าหาบูชาดูให้ถูกใจนะครับผมดูให้ถูกใจก่อนเช่าหาบูชานะครับผม นี่รายการที่17นะครับ แล้วไปกันต่อที่รายการที่18ครับพี่ๆ หลวงพ่อทวดเหมือนกันแต่เป็นเหรียญกลมนะ นี่นะครับผมเหรียญกลมนะครับผม นี่เลยเหรียญกลมด้านหลังเป็นยันนะครับที่ระลึกวสก2520นะครับผม นี่ รายการที่18นะครับผม ต่อที่รายการที่19นะพี่ๆนะรายการที่19นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังข้างหลังยันสี่นะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังด้านหลังยันสี่นะครับพี่ๆนะ นี่นะรายการที่19นะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่20ครับพี่ๆรายการที่20นะครับผมจะเป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงด้านหลังยันตะก้อนะครับผมปี52นะครับพี่เหรียญย้อนยุคนะพี่ๆนะเหรียญย้อนยุคนะครับพี่ๆ รายการที่20นะครับ เอาไปกันต่อที่รายการที่21นะพี่ๆนะรายการที่21นะครับผม รายการที่21นะเป็นหลวงปู่ขาวนะครับผมหลวงปู่ขาวนะ วัดหลักสี่นะครับผม นี่นะปึ๊บ โอเค รายการที่21นะครับผมฝากพี่ๆดูด้วยนะครับดูให้ชอบดูให้ใช่ก่อนเช่าหาบูชากันนะครับ <coughs> เบอร์โทรเบอร์ติดต่อเบอร์นี้เลยนะครับผมขึ้นเบอร์ขึ้นไลน์นะครับ สำหรับเบอร์นี้นะขึ้นเบอร์โทรและไลน์นะครับผมไปกันต่อที่รายการที่22นะครับผมรายการที่22นะครับรายการที่22จะเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เหรียญเสมาด้านหลังหลวงปู่ทิมนะครับผมรายการที่22เลย ต่อไปรายการที่23ครับพี่ๆรายการที่23จะเป็นพระมเหสวนนะครับผมพระมเหสวนนะครับผม นี่นะรายการที่23นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่24ครับพี่ๆรายการที่24นะครับผมจะเป็น เหรียญเหมือนเหรียญหลวงพ่อจงนะครับผม นี่เหรียญหลวงพ่อจงนะครับผมเหรียญหลวงพ่อจงนะพี่ๆนะ นี่นะรายการที่24ครับพี่ๆ ต่อที่รายการที่25ครับผมรายการที่25จะเป็น หลวงพ่ออีนะครับผมหลวงพ่ออีนะที่ระลึกในการสร้างศาลา พระอุโบสถนะครับผม หลวงพ่ออีนะครับรายการที่25เลย ไปกันต่อที่รายการที่26นะครับพี่ๆ จะเป็นพระปิดตานะแต่น้องไม่ทราบที่นะว่าเป็นที่ไหนนะครับผม เป็นพระปิดตานะครับผม ดูความเก่าดูเม็ดดูให้เรียบร้อยนะพี่ๆนะนี่ ดูเลยนะครับดูให้ชอบนะพี่ๆนะดูชอบดูเนื้อไม่ชอบยังไงก็ว่ากันไปนะครับผมเหมือนจะมีรอยจานด้านหลังนะพี่ๆนะเหมือนจะมีรอยจานด้านหลังนะครับผมรายการที่26นะครับ เราไปกันต่อที่รายการที่27ครับพี่ๆจะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับผม นี่นะ เหรียญเจ้าสัวนะครับผมเหรียญเจ้าสัววัดกลางบางแก้วนะครับผม น่าจะใช่นะพี่ๆนะแต่เหรียญเจ้าสัวเขาวัดกลางบางแก้วเขาก็โด่งดังเรื่องเหรียญเจ้าสัวอยู่แล้วนะครับผม นี่นะรายการที่ 27นะครับรายการที่27เนาะแล้วเราไปกันต่อที่รายการที่28ครับพี่ๆรายการที่28นะครับผมจะเป็นหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันนะลงยานะครับผมเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันลงยานะพี่ๆนะ รายการที่28เลย แล้วก็ต่อกันที่รายการที่29นะครับผมรายการที่29นะ หลวงพ่อกันนะครับผมพ่อกันนะครับเหรียญหลวงพ่อกัน นี่โอเค นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อกันนะครับผม ก็เก่าสึกแล้วนะครับผมสึกอยู่พอสมควรเนาะ ดูให้ชอบดูให้ใช่นะความสวยความคลาสสิกอยู่ที่เราชอบ ดูที่เราชอบนะรายการที่29นะครับผม แล้วก็ต่อกันที่รายการที่30นะพี่ๆนะ รายการที่30นะจะเป็นเลี่ยมวินเทจนะครับผมเลี่ยมวินเทจเลี่ยมเก่าๆอย่างนี้หลวงพ่อ พรหมนะครับ รายการที่30นะ นี่นะ งานเซยิก น่าจะใช่นะครับถ้าไม่ใช่ยังไงน้องขอโทษนะว่าใช่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคไหมนะครับผม แต่นี่ว่าเป็นวัดบางอะไรเนี่ย วัดบางเหรอโอเคนะครับผมรายการที่30นะครับพี่ๆนะ รายการที่30นะครับผม เหมือนเดิมเลยนะครับผมช่องทางการติดต่อของน้องนะครับผมช่องทางการติดต่อของน้องก็0650411868นะครับผมเป็นเบอร์โทรและไลน์นะครับผม เผื่อพี่ๆขอรูปเพิ่ม ก็ให้น้องถ่ายส่งให้ดูก่อนดูที่ไลฟ์แล้วดูที่วิดีโอแล้วขอรูปเพิ่มดูความสวยความชัดเสร็จปุ๊บค่อยเช่าหาบูชากันนะครับผมเราจะได้สิ่งที่เราต้องการนะครับผมเราจะได้สิ่งที่เราต้องการนะพี่ๆนะ เราจะได้สิ่งที่เราต้องการนะครับ ไปกันต่อที่รายการที่31นะครับผม31นี่จะเป็นปิดตานะครับผมปิดตานะครับพี่ๆนะแต่ให้พี่ๆดูให้พี่ๆชมนะครับผมยังไม่ทราบที่นะ นี่นะพระปิดตานะครับผม สุดยอดเลยนะครับพระปิดตารายการที่31นะครับผมเราไปกันต่อที่รายการที่32ครับพี่ๆ เหมือนกันนะครับผมเป็นพระปิดตาหล่อเก่านะพระปิดตาหล่อเก่าไม่ทราบที่นะรายการที่32นะครับผม เราไปกันต่อที่รายการที่33นะครับผม เป็น อุลอยนะครับผมพระปิดตาอุลอยนะครับ นี่นะ รายการที่33นะครับผมพระปิดตาพังพระการนะครับผม อุลอยนะนี่ โอเค นี่นะครับดูมวลสารดูความเก่าดูให้ชอบดูให้ใช่นะพี่ๆนะรายการที่33นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่34ครับพี่ๆ น่าจะมาเป็นเพื่อนกันนะครับปิดตามา4องค์แล้ววันนี้4องค์ติดเลยนะครับผมอันนี้จะเป็นพระ ไม่มีกิ่งนะ ไม่มีกิ่งนะรายการที่34นะครับผมรายการที่34จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองนะครับผม นี่นะ ปึ๊บ โอเค นี่โอเคนะครับรายการที่34นะครับ แล้วเราก็ไปกันต่อที่รายการที่35ครับพี่ๆรายการที่35นะครับ จะเป็น พระกิ่งนะครับผม พระกิ่งนะ พระกิ่งนะครับผม แต่น้องไม่ทราบที่ไม่ได้การันตีว่าเป็นที่ไหนนะครับรูปทรงเดี๋ยวนี้ถ้าองค์พระกิ่งแบบนี้ที่น้องเหมามานี่จะทรงแบบนี้เลยน้องไม่กล้า ฟันธงว่าที่ไหนนะครับผมไม่กล้าฟันธงเลยว่าเป็นที่ไหนนะครับผมเป็นวัดไหนหลวงพ่อไหนนะครับผม นี่นะครับ พระกิ่งนะ รายการที่35นะครับผม มากันต่อที่รายการที่36ครับพี่ๆรายการที่36จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมเหรียญหลวงปู่ทวดทรงเตารีดนะ นี่โอเค รายการที่36นะครับผม เราไปกันต่อที่รายการที่37นะครับพี่ๆนะรายการที่37นะครับผมจะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบนะครับผมพ่อทบชนแดนนะ รูปหล่อโบราณสองหน้านะ เลี่ยมวินเทจคลาสสิกเหมือนกันนะครับผมอะไรเก่าผมเรียกวินเทจหมดอะ นี่โอเคนะครับ โอเคนะครับ ฝากพี่ๆดูนะครับดูให้ชอบดูให้ใช่นะครับผมก่อนเช่าหาบูชาน้องนะน้องจะพูดคำนี้เสมอเลยโอเคนะครับรายการที่37นะครับผมเราไปกันต่อที่รายการที่38นะครับพี่ๆนะ38นะครับผมจะเป็นเหรียญ หลวงพ่อเพชรนะจังหวัดพิจิตรนะครับผม นี่นะ ถ้ายังไงผิดพลาดประการใดก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับผมเผื่อน้องทำการบ้านมาไม่ดีก็ขออภัยไว้ตรงนี้เลยนะครับผม รายการที่38นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่39นะครับผมรายการที่39นะครับ รายการที่39นะครับผม นี่รายการที่39นะจะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับผม นี่นะ เหรียญเจ้าสัวนะรายการที่39นะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่40ครับพี่ๆรายการที่40นะเป็นจอบเล็ก จอบกลางหลวงพ่อเงินนี่แหละครับน้องไม่แน่ใจนะว่ามีเล็กมีเล็กมีใหญ่มีกลางไหมโอเค นี่นะครับเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะรายการที่40นะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่41นะครับผมจะเป็นปิดตานะครับผมพระปิดตาไม่ทราบที่มานะ นี่โอเค ตามนี้นะครับพี่ๆนี่เลยโอเคนะครับรายการที่41นะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่42นะครับผมจะเป็นพระปิดตานะปิด นี่นะ นี่นะ โอเค ไปกันต่อที่รายการที่43ครับพี่ๆรายการที่43ก็จะเป็นปิดตาเหมือนกันนะครับพี่ๆนะ นี่นะ43นะครับเป็นพระปิดตานะ ส่วนใหญ่พระปิดตานี่จะดูยากนิดนึงนะพี่ๆจะดูยากนิดนึงเลยนะครับผม ต่อไปรายการที่44นะครับพี่ๆนะรายการที่44จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่ นี่เลย โอเคนะ รายการที่45นะครับผม45ก็จะเป็นหล่อหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับผม นี่นะ ไปกันต่อที่รายการที่46นะครับผม46นะ จะเป็นเหรียญหล่อ หลวงพ่อทานะครับผมหลวงพ่อทานะ นี่นะ ไปกันต่อที่รายการที่47นะ47จะเป็นรูปหล่อแบบนี้ก็ไม่น้องไม่ทราบที่มาที่ไปเลยนะครับผม นี่นะ ไปกันต่อที่รายการที่49นะจอบเล็กจอบหลวงพ่อเงินนะหน้าสึกหมดแล้วนะครับผม เราก็จะต่อกันที่รายการที่49นะครับผม พระพุทธชินราชอินโดนะครับผม49นะ แล้วก็รายการที่50นะครับผม50จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับเหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมนะ สำหรับวันนี้นะครับผม มีทั้งหมด50รายการนะครับผม พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับผม รายการละ300บาทนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผม ขอบคุณนะครับพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับขอบคุณครับ